สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงการที่โซชาเปิดใจหลังพาแมนยูปราชัยตั้งแต่นัดแรกในศึกแชมเปี้ยนลีก โอเล่กุนนาร์โซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดใจหลังเกมที่พวกเขาบุกไปพ่ายยังบอย2-1 ในศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าวทัพปีศาจแดงได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมจากคริสเตียโน โรนัลโดก่อนที่จุดเปลี่ยนจะมาอยู่ที่อารอน เวนบิซาก้าจะมาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในช่วงนาทีที่ 35 ทำให้ทีมต้องเล่น 10 คนนานถึง 55 นาที ก่อนที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะมายิงแซง 2 ประตูในช่วงครึ่งหลังเก็บ 3 คะแนนสำคัญได้สำเร็จครับ ซึ่งหลังจบเกมโซชาก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเกมนี้ว่า นี่คือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในเกม เจสซี่จะจัดการกับสิ่งนั้น และเราจะจัดการกับมัน เราต้องการ 12 แต้มเพื่อผ่านเข้ารอบ คุณต้องชนะเกมในบ้าน และชนะเกมนอกบ้านอีกอย่างน้อย 1 นัด และผ่านเข้ารอบต่อไป แต่คืนนี้เราพลาดโอกาสไป แต่อย่างเมื่อฤดูกาลก่อน เราชนะใน 2 นัดแรกกับทั้งเปแอสเชและไลป์ซิก ทุกคนคิดว่าเราจะผ่านเข้ารอบแล้ว ดังนั้นเรายังมีอีก 5 เกม เพื่อให้ได้ 10 หรือ 12 คะแนนครับ นอกจากนั้นโซชายังได้พูดถึงจังหวะใบแดงของวานบิซาก้าว่า อารอนจับบอลยาวเกินไป เขาเข้าถึงบอลแต่มันเป็นจังหวะที่ตามน้ำไป มันจึงยากที่จะไปโต้เถียงกับคำตัดสิน แต่บางทีมันอาจจะเป็นเพราะเขามีประสบการณ์น้อยไปหน่อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Toyo Tires.